อาชีพยูทูบเบอร์ทำได้จริงไหม สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ YouTube มือใหม่ครับเจอกับพี่หนานเกิ้มอีกแล้วครับวันนี้จะมาพูดกับเพื่อนๆครับในหัวข้ออาชีพยูทูปเบอร์ทำได้จริงไหมนะครับก็หลายๆคนครับตอนนี้เริ่มมาทำ YouTube กันแล้วนะครับเพราะว่าคงจะได้เห็นหลายๆยูทูบเบอร์นะครับเขาได้รายได้นะครับจากการเป็นยูทูบเบอร์ซึ่งเป็นการนำเสนอคอนเทนต์เป็นการนำเสนอความเป็นตัวของตัวเองหรือหลายๆอย่างนะครับเข้ามาในระบบของ YouTube นะครับแล้วก็จะได้รายได้จากการทำ YouTube วันนี้พี่หนันก็เลยจัดหัวข้อนี้นะครับมาให้กับเพื่อนๆครับกับการที่จะเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันทำเป็นอาชีพได้จริงไหมนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับกับอาชีพยูทูบเบอร์ข้อที่หนึ่งก่อนพี่หนันเกิ้มจะขอเปิดประสบการณ์ในการทำ YouTube นะครับพี่หนันเกิ้มทำ YouTube มาแล้วหนึ่งปีกว่าๆนะครับซึ่งมียอดผู้ติดตามอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคนนะครับวิดีโออยู่ในช่องของตัวเองเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ คลิปนะครับซึ่งตอนนี้นะครับสามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้รายได้นะครับเพราะรายได้ยังไม่ถึงจำนวนที่ทาง YouTube เขาจะโอนนะครับมายังบัญชีของพี่หนันเกิ้มนะครับแต่ถามว่าทำรายได้ได้หรือยังก็ทำได้แล้วนะครับใช้เวลาในการทำทั้งหมดนะครับเกือบหนึ่งปีครับพี่หนันเกิ้มทำตั้งแต่เมษาหกสามครับได้รายได้ วันแรกคือวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับก็ลองนับดูครับเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา เก้าเดือนครับเพื่อนๆนะเก้าเดือนกว่าจะผ่านกฎทำไปก็ มีทั้งคนสนับสนุนแล้วก็มีทั้งคนปรามาสนะครับก็มันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรครับมันดังแล้วมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เริ่มต้น เพราะว่าทุกคนที่สนับสนุนเราเขาก็ให้กำลังใจส่วนคนที่เขาไม่สนับสนุนหรือเขาปรามาสเราเขาก็มองว่าเราไปทำตามกระแสนะครับซึ่งสิ่งนี้มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พี่หนันเกิ้มทำยาวมาจนถึงวันนี้นะครับคือคำว่าปรามาสหรือสบประมาทกันนั่นเองนะครับก็สุดท้ายแล้วทำมาแล้วนะครับจนได้รายได้แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะก็เลยใช้วิธีนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันความตั้งใจในการทำ YouTube ของพี่หนันเกิ้มแรกๆนะครับคือเริ่มจากการอยากบันทึกความทรงจำของตัวเองก่อนหนึ่งเดือนเป็นยังไงสองเดือนเป็นยังไงสามเดือนเป็นยังไงทั้งตัวเองและครอบครัวนะครับรวมถึงสิ่งที่มันเกิดในรอบๆตัวเราเราจะเข้าสู่หัวข้อที่เพื่อนๆสนใจนั่นก็คืออาชีพยูทูบเบอร์ทำได้จริงไหมนะครับ การที่จะมาทำอาชีพยูทูบเบอร์ได้นะครับ อย่างแรกที่พี่หนันเกิ้มขึ้นต้นเลยคือต้องเริ่มจากความชอบก่อนนะครับ เพื่อนๆต้องชอบที่จะทำยูทูบเบอร์ชอบที่จะนำในการนำเสนอครับ ไม่ใช่มาในแบบชอบที่จะอยากได้เงินของเขาเนี่ย อันนี้ค่อนข้างจะยากนะครับ ยากมากๆ อย่างแรกเลยนะครับ เพื่อนๆทุกคนจะต้อง มีอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ในที่นี้หมายถึงกล้องหรือเปล่า ไมค์หรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ ถ้าสามารถหาได้ก็หา ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่ต้องไม่เป็นไรครับ เรามีโทรศัพท์สามารถถ่ายแล้วก็โพสต์ลงไปใน YouTube นะครับ ซึ่งทำให้คนอื่นๆสามารถติดตามเราได้เลย ถ้าเราได้อุปกรณ์แล้วเราก็ต้องมาฝึกฝนครับ การใช้อุปกรณ์นะ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญสำคัญหลักๆเลยนะครับ ว่าทำไมต้องพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราถ่าย YouTube ได้ถ่ายเป็นได้นะครับ แต่ในการขั้นตอนของการถ่ายมันอาจจะไม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันต้องมีการตัด มีการเชื่อม มีการดึงข้อมูลตรงนั้น มีการดึงภาพตรงนี้นะครับ มาใส่ในวิดีโอ ฉะนั้นแล้ว เพื่อนๆที่ทำ YouTube จะต้องเข้าใจในการทำวิดีโอด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเลย เพราะว่าเป็นเหตุผลทำให้หลายๆคนที่มีความสามารถแต่ไม่มีความรู้ทักษะด้านอุปกรณ์ หรือทางด้านการตัดต่อเนี่ยเป็นปัญหาหลักเลยก็ไม่สามารถทำคลิปหรือเป็นยูทูบเบอร์ได้ จะไปจ้างเขาแรกๆถ้าไม่มีเงินเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้นะครับ เพราะว่าการจ้างตัดต่อเนี่ยคลิปหนึ่งอย่างต่ำอย่างถูกเลยนะครับ ก็ราคา ห้าร้อย แปดร้อย พัน พันห้าร้อย มันขึ้นอยู่ว่าคนที่ตัดเนี่ยมีความรู้ความสามารถขนาดไหนตัดแล้วทำให้วิดีโอของเราเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นขนาดไหน และสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่ยูทูบเบอร์จะต้องมีนั่นก็คือคอนเทนต์นะ เพื่อนๆจะได้ยินหลายๆยูทูบเบอร์บอกว่าคอนเทนต์สำคัญคอนเทนต์สำคัญสำคัญจริงๆครับคอนเทนต์คือสิ่งที่เรานำเสนอให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี หรือคนที่อยากดูเราเนี่ยเขาต้องการมาดูในช่องของเรานะครับ เช่นของพี่นันเกิ้มเนี่ยทำเรื่องอาหาร ถามว่าคอนเทนต์น่าสนใจไหม มันเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจ เป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนต้องดู เป็นคอนเทนต์ที่ ทุกคนสามารถฝึกและปฏิบัติได้ แต่ข้อเสียของมันก็คือว่าเป็นคอนเทนต์ที่มีคนทำเยอะมาก แล้วก็มีทำมีการทำหลายรูปแบบหลายลักษณะ มันเลยเป็นเหตุผลว่ากลุ่มเป้าหมายในการดูคอนเทนต์เรื่องเกี่ยวกับการทำอาหารเนี่ยมันต้องเลือกครับว่าเราชอบแบบดูอย่างเดียวไม่ต้องพูดนะครับ ชอบแบบคนพูดด้วย ชอบแบบเร็วๆไม่เกินห้านาทีแปดนาที ชอบแบบดูวิถีชีวิตไปด้วยเนี่ยมันก็มีหลายแฟนคลับหลายกลุ่มเป้าหมายที่เราจะเลือกนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเราทำคอนเทนต์ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเยอะๆ เราก็จะมีโอกาสที่จะเป็นยูทูบเบอร์แบบมืออาชีพได้แบบรวดเร็ว หลังจากที่เราได้คอนเทนต์แล้วเนี่ยเราจะต้องมีความถนัดด้วยนะครับเพื่อนๆ คอนเทนต์ของเราเนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์ที่แบบอยากทำอะไรก็ทำหรือ อยากเป็นไปตามกระแสเนี่ยถ้าเราไม่มีความถนัดเนี่ยค่อนข้างจะยากแล้วก็ค่อนข้างจะไปต่อยากนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ถนัดแล้วเนี่ยเวลาเราไปต่อหรือไปทำต่อในวิดีโออื่นๆเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อการที่จะนำเสนอในอนาคตเช่นยกยกตัวอย่างเช่นคอนเทนต์ลุงพลเงี้ย นะตอนนี้กลับมาอีกแล้วกลับมามีกระแสแล้วคอนเทนต์ลุงพลนะครับ เมื่อวานนะครับ ได้ยินว่าอยู่บนโรงพักอยู่ในห้องขังเนี่ยครับยังร้องเพลงได้เลยนะครับยูทูบเบอร์ข้างนอกนะครับแค่ถ่าย โรงพักนะพร้อมเสียงกับลุงพลเข้าไปก็มีคนดูแล้วเพราะว่ามีคนติดตามลุงพลอยู่แล้วนะครับซึ่งกระแสมันกลับมาอีกแล้วนะครับนี่คือเป็นอีกวิธีหนึ่งอีกคอนเทนต์หนึ่งที่เขานำเสนอเห็นไหมครับไม่มีตัวตน ไม่เห็นในภาพแต่ได้ยินเสียงได้ติดตามว่าเขายังอยู่เขายังมีชีวิตเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยครับอันนี้คือเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งความถนัดความถนัดแต่ถ้าลุงพลสมมติลุงพลเนี่ยถูกจับเข้าห้องขังนะห้องขังไม่ใช่โรงพักนะครับห้องขังคือเรือนจำเนี่ยคุณคิดว่า เอฟ ซี ที่ติดตามช่องนั้นๆจะได้ยินเสียงลุงพลไหมไม่ได้แล้วนะครับฉะนั้นแล้วคนที่เป็นยูทูบเบอร์ที่ติดตามลุงพลเนี่ย จะแย่ทันทีจะจบทันทีแต่ก็อาจจะมีวิธีหลีกเลี่ยงก็อาจจะมาถ่ายทอดความเป็นอยู่ของป้าแตนแทนบ้านของลุงพลแทนแต่การดูก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงเพราะตัวโจทย์สำคัญคอนเทนต์สำคัญของเรื่องนี้คือลุงพล นะครับอันนี้แหละนี่คือความเข้าใจของคอนเทนต์แล้วก็ความถนัดของเราด้วยยกตัวอย่างเช่นเราชอบเที่ยวเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราจะได้อธิบายเพื่อนๆได้ว่านี่คืออะไรทำอะไรที่ไหนยังไงสวยงามยังไงมาจากไหนเริ่มต้นยังไงเราสามารถอธิบายเพื่อนๆได้แต่ถ้าเราเป็นคนไม่ชอบเที่ยวอยู่ดีๆไปแล้วก็ไปถ่ายถ่ายถ่ายเราจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราถ่ายนั้นมันคืออะไรหมายความว่าอะไรเวลาเราพูดเราก็จะพูดไม่ได้ และสิ่งสำคัญในการทำคอนเทนต์คือต้องเป็นตัวของตัวเองครับถ้าไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยเราจะรู้สึกติดขัดอย่างนั้นอย่างนี้พูดก็ไม่สนุกนะครับพูดอะไรก็ติดครับในสมองกรองออกมาไม่ทันพูดไม่ได้ติดติดขัดขัดตัดต่อยากมากยิ่งพูดติดขัดหรือทำอะไรที่ไม่ถนัดแล้วหรือทำอะไรที่ไม่ชอบแล้วเนี่ยเราจะทำมาแล้วมันรู้สึกว่ามันจะทำเป็นขั้นเป็นตอนเป็นวรรคเป็นวรรคแล้วเราจะมีปัญหาเรื่องการตัดต่ออีกการเชื่อมอีกปัญหาเรื่องทำให้มัน smooth อีกนะครับอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งและประเด็นสุดท้ายครับในเรื่องของ สิ่งที่จะมาตอบเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือว่า YouTube เนี่ย สามารถเป็นอาชีพได้จริงไหมคำตอบคือจริงครับ YouTube เนี่ยสามารถทำให้ทุกคนที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมีรายได้ แต่จะต้องทำเหมือนที่พี่หนันเกิ้มพูดมาตั้งแต่ต้น จะเริ่มต้นมาทำเลยแล้วได้ได้รายได้เลยเนี่ยอาจจะยากหน่อยหรือบางทีเนี่ยแค่ทำ YouTube เพื่อเสริมรายได้หลักยกตัวอย่างเช่นเราขายของอยู่แล้ว เช่นบางคนเนี่ยขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารอยู่แล้วเนี่ยครับ เช่นขายกะปิ กะปินะครับคือหัวใจในการทำอาหารเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำอาหารเลยนะครับ แต่เราเป็นคนผลิตกะปิ เราจะทำยังไงให้คนรู้จักกะปิของเรามากยิ่งขึ้นจะทำยังไงให้ให้รู้จักคุณสมบัติของกะปิเรามากยิ่งขึ้นนะครับ โจทย์ของเราหลักๆแล้วเนี่ยเราเป็นอาชีพขายกะปิอยู่แล้วเนี่ยเราได้รายได้จากการขายกะปิอยู่แล้ว แต่เราอยากนำเสนอให้กับคนที่ชอบทานกะปิเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการทำกะปิที่ถูกต้องได้ทำเมนูกะปิจากกะปิ แล้วก็เคล็ดลับจากการทำกะปิก็อาจจะมาแบบ น้ำพริกกะปิอย่างเงี้ยนะครับ น้ำจิ้มนะครับที่ที่ทำจากกะปิอย่างเงี้ยครับมันก็หลายๆอย่างเมนูหลายๆอย่างที่ทำจากกะปิก็เอามานำเสนอครับว่านี่คือหัวใจของความอร่อยไม่ใช่ผงชูรสครับมันคือกะปิอย่างเงี้ยก็ทำให้คนรู้จักร้านเรามากยิ่งขึ้นทำให้จะทำทำให้คนรู้จักตัวเรามากยิ่งขึ้นรวมถึงทำให้คนรู้จักสินค้าเรามากยิ่งขึ้นสินค้าของเราก็จะได้ขายมากยิ่งขึ้นเป้าก็จะสูงขึ้นนะครับแล้วก็เราก็จะได้รายได้เพิ่มจากการทำ YouTube ด้วยนะครับแต่กลับกันคนที่เริ่มต้นเอา YouTube เป็นอาชีพเนี่ยเหมือนพี่หนันเกิ้มเนี่ยตอนแรกเนี่ยไม่ได้เอาเอา YouTube เป็นอาชีพนะครับเอา YouTube เพื่อบันทึกความทรงจำหลังจากนั้นเสือกมีรายได้ มีรายได้เข้ามาแล้วทำไงเราต้องคิดต่อว่าเราจะทำยังไงให้ YouTube ของเรามีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นการทำอาหารนะครับเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนเมนูเปลี่ยนวิธีนะครับพัฒนาเรื่อยๆขยายรายการในหนึ่งช่องตอนนี้พี่หนันพี่หนันเกิ้มทำสามรายการแล้วเนี่ยครับเพื่อนๆครับ รายการแรกคือครัวอยู่ดีกินหวานนะก็ทำอาหารที่สวนคำลาดนะครับทำไปด้วยนะครับชิมไปด้วยกินไปด้วยพูดคุยกับเพื่อนๆไปด้วยถ้ามีโอกาสนะถ้ามีกิจกรรมในการปลูกต้นไม้ปลูกผักปลูกอะไรก็พาเพื่อนๆทำนะรายการที่สองนะครับก็คือรายการเนี้ยยูทูบเบอร์มือใหม่ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆฟังว่าพี่หนันเกิ้มทำยังไงเราจะได้พัฒนาไปพร้อมๆกันถามว่าประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยังยังครับเพิ่งประสบความสำเร็จได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองแค่ผ่านเกณฑ์ได้รายได้แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จถึงขั้นที่จะแบบว่าลงคลิปปุ๊บหนึ่งวันนะมีคนดู หนึ่งแสน คนเงี้ยนี่ก็ถือว่าเริ่มประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้พี่หนันเกิ้มแค่ประสบความสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มาแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันว่า เราควรเริ่มต้นควรทำยังไง แล้วก็ที่สำคัญคือเป้าหมายของพี่หนันเกิ้มก็คือว่าอยากทำกลุ่มของยูทูบเบอร์เนี่ยครับเพื่อช่วยกันดันกันนะครับ เพื่อให้ได้รายได้จากการทำ YouTube นะครับ ประเด็นที่สอง ประเด็นที่สองก็อย่างที่บอกไปนั่นก็คือการที่เป็น YouTube ก่อนเนาะแล้วก็ได้รายได้จาก YouTube นะครับ และประเด็นที่สามนะครับ หลังจากที่เราเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพแล้วเนี่ยเราจะได้หนึ่งค่าโฆษณาครับ ค่าสปอนเซอร์ รายได้จาก YouTube นะครับ รายได้จากการขายสินค้าของตัวเอง รายได้จากการนำเสนอของตัวเองนะครับ รายได้มันจะไหลเข้ามาหาเรานะครับ แต่ก็มีข้อแม้และก็สิ่งที่เตือนเพื่อนๆนะครับ หนึ่งการทำทุกอย่างต้องมีการลงทุน ลงทุนมากอาจจะได้มาก ลงทุนมากอาจจะได้น้อย ซึ่งขึ้นอยู่กับคนที่ติดตามเรา คนที่สนใจเรา ฉะนั้นแล้วการจะทำช่องใน YouTube เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าทำเป็นอาชีพได้และได้รายได้ มีผลทั้งทางตรงและทางอ้อม เป็นประโยชน์นะครับ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องทำ YouTube จากความชอบและความถนัด และเป็นสิ่งที่บุคคลภายนอกหรือแฟนๆหรือคนดูสนใจเท่านั้น ถ้าอันอื่นที่เขาไม่สนใจเนี่ยจบครับ ทำไปก็ไม่มีคนดู หรืออาจจะมีเฉพาะแฟนคลับที่คอยติดตามเรามาแค่นั้นเองนะครับเอาละครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเราด้วยครับ กับรายการนี้ครับ ยูทูบเบอร์มือใหม่ เอาละครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จในการทำ YouTube ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ